ภาพของผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดี Georgia นะครับ เธอไม่พอใจคนซึ่งขึ้นมาต่อเนื่องจากเธอ ซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลแมนซิตี้ในขณะที่เธอเนี่ยปลุกมวลชนให้เคลื่อนไหวต่อชุมนุมเป็นสัปดาห์ที่สามแล้ว ประธานาธิบดีที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งซาโลมีซูราบิชวิลลี่เนี่ยเธอกำลังพูดถึงมิคาเอล คาเวลลาชเวลลี่ซึ่งเป็นคนซึ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีต่ออายุ ห้าสิบสาม ปี แล้วก็ได้รับการเลือกโดยที่ไม่ได้เป็นการเลือกตั้งตรง แต่เป็นการเลือกจากผู้ซึ่งมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งได้รับการคัดสรรมาจากสภาอีกทีหนึ่งซึ่งก็เป็นสภาที่พรรค Georgia Dream นั้นถือครองเสียงข้างมาก Georgia Moldova Romania everywhere Russia is using electoral interference คือเธอเชื่อว่ารัสเซียเข้ามาแทรกแซงการเมืองในโมลโดวาใน Georgia ใน Romania เป็น hybrid warfare version รัสเซีย คือผมคิดว่าประเด็นนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ารัสเซียแทรกแซงมากขนาดไหนใช่ไหมประเด็นนี้มันสำคัญในทุกๆประเทศเนี่ยมันมีปมด้อยในอดีต ซึ่งทำให้มีปัญหามาสู่การเมืองยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่อดีต บางทีอ่ะมันเป็นปัญหาจริงที่ยังมีอยู่ บางทีมันแค่เป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้เป็นวิธีการในการที่จะทำลายคน คือสหภาพโซเวียตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีรัฐบาลหุ่นเชิด ซึ่งเป็นคนของสหภาพโซเวียตเนี่ยในประเทศต่างๆ ในยุโรปตะวันออกเนี่ยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่แค่แทรกแซงการเมืองในประเทศในยุโรปตะวันออก เขาเป็นเจ้าของเขาครอบงำไม่ได้แตกต่างจากการเป็นรัฐอาณานิคมที่ขึ้นกับสหภาพโซเวียต เพราะฉะนั้นการที่สหภาพโซเวียตเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการปกครองรัฐบริวารในยุโรปตะวันออกเนี่ยมันทำให้ประเทศต่างๆ เหล่านี้ไม่สามารถปล่อยให้อำนาจทางด้านความมั่นคงและการเมืองไปขึ้นกับมอสโกได้อีก ไม่ว่าจะเป็นหุ่นเชิดที่ส่งมาเป็น Manchurian Candidate เหมือนกับในหนังที่ผมเล่าเคยเล่าให้ฟัง หรือไม่ว่าจะเป็นการปกครองโดยตรงแบบที่เข้ามายึดครองคือสำหรับผมเนี่ย Romania Georgia อะไรพวกนี้เขาปล่อยให้ตนเองไปขึ้นกับรัสเซียอีกรอบไม่ได้ ซึ่งถูกแล้ว เพราะว่าประวัติศาสตร์นั้นเจ็บปวดจริง แต่ต้องแยกแยะ แยกแยะกับทั้งหมดนั้นกับความเป็นจริงที่ว่าในการเมืองของฮังการีในการเมืองของ Romania และแม้กระทั่งในการเมืองของ Georgia เนี่ยมันก็มีนักการเมืองซึ่งมีฝีไม้ลายมือในการหาเสียง แล้วชนะใจประชาชนได้ไม่พอนำเสนอนโยบายในแนวซึ่งไม่ได้ pro อี ยู เท่ากับอีกฝ่าย ฝ่ายที่ไม่ pro อี ยู อ่ะไม่ pro ตะวันตกในฮังการีใน Romania ใน Georgia พวกเนี้ยและในยูเครนด้วยในอดีตก็จะถูกหาเรื่องว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกสมุนเป็น spy เป็นตัวแทน เป็นคนที่ไปขึ้นกับปูติน เพราะว่าปูตินเนี่ยเป็นผู้นำซึ่งถูกมองว่ายิ่งใหญ่มากในระดับที่มีความพร้อมที่จะสร้างเด็กสร้างในยุโรปตะวันออก แต่ประเด็นของผมคืออย่างนี้ แต่ละครั้งซึ่งมีการกล่าวหาว่าแคนดิเดตอย่างเช่นเคเลนเชเชสกูของ Romania ที่ใช้ TikTok จนดังเนี่ยหรือแม้กระทั่ง นายใหญ่ที่ Georgia เจ้าของพรรค Georgian Dream อภิมหาเศรษฐีบิซินา อิวานิชวิลลี่ซึ่งเป็นศัตรูคนสำคัญของประธานาธิบดีที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งเธอกำลังจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะเธอเป็นสายที่นิยม อี ยู เธอ anti รัสเซียซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ประเด็นก็ว่าพอเธอกำลังจะพ้นจากตำแหน่งอ่ะเธอก็ปลุกม็อบให้ต่อต้านพรรค Georgia Dream ซึ่งเพิ่งชนะการเลือกตั้งมา และพรรค Georgia Dream ก็ชนะการเลือกตั้งและพรรค Georgia Dream เนี่ยก็มีนายใหญ่นายใหญ่ซึ่งส่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ส่งประธานาธิบดีของอีกพรรคหนึ่งเข้าประกวดนายใหญ่ของการเมือง Georgia พรรค Georgia Dream เนี่ยคือบิซินา อิวานิชวิลลี่ซึ่งบิซินา อิวานิชวิลลี่เนี่ยไม่ใช่คนของปูตินประเด็นของผมคือว่าโดยข้อเท็จจริงคนนี้มันไม่ใช่คนของปูตินแต่ว่าเขาเป็นคนซึ่งจะดีลกับรัสเซียได้รู้เรื่องประเด็นปัญหาคือว่าใน Romania หรือใน Georgia และมีอีกหลายประเทศเนี่ยมอลโดวาได้มั้งถึงแม้ว่ารัสเซียต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็จริงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยเป็นคนของปูตินคนที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเป็นสายซึ่งต้องการให้มีความสัมพันธ์ทางการทูตและความสัมพันธ์ทางพาณิชย์การค้าการลงทุนที่ดีขึ้นกับรัสเซีย แต่ว่าไม่ได้เป็นเครมลินหรือมอสโกส่งมา story เนี่ยมันอยู่ที่รายละเอียดและมันอยู่ที่หลักฐานมันอยู่ที่สิ่งที่ฝ่ายความมั่นคงอาจจะต้องพิสูจน์ต่อสาธารณชน คือ Georgia Dream เนี่ยมันได้คะแนนการเลือกตั้งเยอะมากนะฮะแล้วเขาชนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยเขาเคยชนะมาแล้วในอดีตนายใหญ่ของ Georgia Dream บิซินา อิวานิชวิลลี่เนี่ยซึ่งเขาอยู่เบื้องหลังบรรดาสสบรรดาแคนดิเดตนายกหรือแม้กระทั่งเชื่อมไปถึงประธานาธิบดีเนี่ยอันนี้นักฟุตบอลแมนซิเนี่ยบิซินามันใหญ่จริงแต่ว่าบิซินาก็เป็นที่นิยมของประชาชนนะผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาชนะเสียงข้างมากเนี่ยรัสเซียช่วยแค่ไหนแต่คุณจะบอกว่าเขาไม่ได้ชนะจริงนั่นก็เป็นความเท็จคือเขาชนะส่วนไอ้ทุจริตเลือกตั้งมันเยอะขนาดที่มัน disqualify ทำให้เขาต้องถูกตัดสิทธิ์ถูกยุบไหมคำตอบคือไม่ เคเลนเชเชสกิวได้เงินจากต่างประเทศไหมก็คงจะมีเงินจากนายทุนต่างประเทศแต่ว่าณเวลานี้กองทัพของ Romania ถึงแม้ก็ให้ข้อมูลไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ยกเลิกการเลือกตั้งที่เคเลนเชเชสกูชนะเนี่ยเขายังไม่สามารถเอาหลักฐานเหล่านั้นมาเปิดโปงให้ประชาชนเชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไปเลือกเคเลนเชเชสกูว่าเคเลนเป็นคนของรัสเซียจริงๆเคเลนเชเชสกูเป็นคนของรัสเซียจริงๆหรือการบอกว่านักการเมืองคนไหนเป็นคนของรัสเซียเป็นวิธีการสร้างปีศาจเหมือนกันเวลาดูการเมืองในประเทศไทยเฮ้ยถ้ามีกลุ่มซึ่งติดอาวุธและได้งบประมาณมาจากประเทศอื่นติดอาวุธพร้อมลุยสู้นะทำตัวเป็นกบฏถ้ามีคนไปยื่นร้องเรียนว่าไอ้กลุ่มนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเฮ้ย ก็สมควรขึ้นศาลเลยเพราะมันเป็นความผิดในระดับที่ยิ่งใหญ่และสามารถลงโทษได้ถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตอะไรก็ว่ากัน สมมติพรรคการเมืองนำเสนอการแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาซึ่งจะทำให้ประมวลกฎหมายอาญานั้นมีการบังคับใช้กฎหมายที่เคร่งครัดน้อยลงในเชิงขั้นตอนในการฟ้องร้องดำเนินคดีโดยไม่ให้พลเมืองทั่วไปทุกคนสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้แล้วก็ลดลดโทษลงอันนั้นนับนับเสมือนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองไหมไม่ นั่นเป็นมุมมองวินิจฉัยที่ผิด สำหรับผมอะปัญหามันปัญหาเดียวกันหมดเลยในไทยใน Romania ใน Georgia การที่มีหน่วยงานข่าวกรองรัสเซียหรือหน่วยงาน spy สายลับรัสเซียเขาปฏิบัติการ ไอ โอ ไอ โอ เชียเชเชสกิว ไอ โอ เชียอิวานิชวิลลี่เนี่ยนายใหญ่ Georgia Dream อะไรเงี้ยหรือหรือการที่เชเชสกิวเขา anti เนโตใน Romania หรือการที่อิวานิชวิลลี่เขาบอกว่า Georgia ยังเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ไม่ได้เดี๋ยวรอไปสักพักมันไม่ได้แปลว่าคุณสามารถที่จะยกเลิกผลการเลือกตั้งได้มันไม่ได้แปลว่าคุณสามารถยุบพรรคการเมืองเขาได้หรือสอยเขาได้อย่างไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นจนกว่าผมเห็นหลักฐานว่าเคอร์เลนเชเชสกูเป็นคนของปูตินผมถือว่าการยกเลิกผลการเลือกตั้งที่ Romania เนี่ยทำไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ทำระดับนั้นถึงแม้ว่าได้ทำไปแล้วเพราะว่ากองทัพเนี่ยชงให้ทำส่วนที่ Georgia เนี่ยไม่มีใครปิดเกมให้ม็อบม็อบต้องการให้ Georgia Dream ออกไป Georgia Dream มันชนะการเลือกตั้ง ทหารไม่ได้มีแนวคิดที่จะรัฐประหารที่ Georgia อันนี้เป็นภาพของโรมันอับราโมวิชนะฮะซึ่งโรมันเป็นคนซึ่งดังในประเทศไทยเพราะว่าเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเชลซีโรมันเคยเป็นคนซึ่งประธานาธิบดีปูตินไว้วางใจคนหนึ่งแต่ว่าก็มีความห่างเหินพอสมควรนะครับแล้วก็ไปหลบอยู่ที่ประเทศอิสราเอลในช่วงซึ่งมีสงครามที่ยูเครนเพราะสงครามที่ยูเครนทำให้ในอังกฤษมีการเลือกปฏิบัติกับเศรษฐีรัสเซียเยอะคราวนี้โรมันตอนนี้เนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นคนซึ่งเอาเงินมาสนับสนุนอิลลอชอร์นะฮะอิลลอชอร์เนี่ยเดินทางออกจากอิสราเอลไปรัสเซียโดยที่ขึ้นเครื่องบินของโรมันแล้วก็ตอนนี้ใช้รถยนต์แล้วก็อยู่ในบ้านซึ่งเจ้าของรถรถยนต์และเจ้าของบ้านเนี่ยคือโรมันอับราโมวิชโรมันอับราโมวิชเนี่ยมีทรัพย์สินในอังกฤษที่ถูกอายัดไว้ชั่วคราวบ้างนะฮะแต่ว่าเขายังมีเงินเหลืออยู่เยอะแล้วก็อิสราเอลให้พื้นที่พักพิงเขา คราวนี้ประเด็นของผมก็คือว่าคือมันไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะเชื่อนะคือมันเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่นักการเมืองในมอลโดวาเนี่ยนะได้เงินทุนจากโรมันแต่เอาจริงๆอ่ะไอ้ข่าวเนี้ยเนื้อหาเนี่ยมันยังเยอะกว่าประเด็นเรื่องเคเลนเจเชสกูหรือบิซินาอิวานิชวิลลี่แต่เอาว่าผมกำลังจะบอกว่าในการเมืองของยุโรปตะวันออกเนี่ยวิธีการทำลายคนคือป้ายสีเขาว่าเป็นคนของรัสเซียพอคนไหนถูกป้ายสีว่าเป็นคนของรัสเซียไม่ใช่สาย pro อี ยู ไม่ใช่สาย pro สหรัฐคนนั้นจบฮะคนนั้นถูกมองว่าเป็นคนชั่วร้ายนะคราวนี้แต่ว่าแต่ละรายเนี่ยเป็นคนของรัสเซียจริงหรือไม่เนี่ยมันต้องเอาหลักฐานมานั่งพิสูจน์แต่ว่าประธานาธิบดีซึ่งกำลังจะพ้นจากตำแหน่งซาโลมีซูราบิชวิลลี่เนี่ยเธอเกิดที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะเธอบอกว่าที่ Georgia ที่มอลโดวาที่ Romania รัสเซียเนี่ยแทรกแซงการเลือกตั้งหมดแทรกแซงการเลือกตั้งกับซื้อการเลือกตั้งไม่เหมือนกันแทรกแซงเป็น ไอ โอ อันนั้นน่ะใช่แต่ซื้อได้จริงหรือไม่โกงตอนยัดหีบหรือเปล่าหรือประชาชนกาให้เองอะถ้าประชาชนกาให้เองเนี่ยนะต่อให้มี ไอ โอ จากรัสเซียหนุนเนี่ยก็ไม่ต่างจากทรัมป์ทรัมป์ก็ประชาชนกาให้เองอะถึงแม้ว่า anti นาโต้จะตาย แล้วก็ love ปูติน แต่ว่าตัวเธอเองอ่ะเป็นคนซึ่งมีคุณภาพนะฮะประธานาธิบดีซึ่งกำลังจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยแล้วของ Georgia เมื่อก่อนก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการเลือกตั้งโดยที่เลือกประธานาธิบดีตรง ซึ่งดีอยู่แล้ว ไม่ควรปล่อยให้เป็นระบบรัฐสภาเลือก elector แล้วก็ไปเลือกประธานาธิบดี ซึ่งมันไม่ work ถ้าคุณจะเลือกประธานาธิบดีมันก็ต้องเลือกตรงไงไม่ไม่งั้นคุณจะเลือกทำไม อย่างอเมริกาถึงแม้ว่าเป็น electoral college มันก็เลือกตรงกันแหละมันเลือกตรงโดยทางอ้อมนะฮะไม่ใช่ให้สภาเลือกคนนี้เคยเป็นสสนะครับให้กับพรรค Georgia Dream ของบิซินาอิวานิชวิลลี่เนี่ยในปี สองพันสิบหก นะฮะแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มาตั้งพรรคอีกพรรคหนึ่ง People's Power นะฮะซึ่งก็อยู่ฝั่ง anti Western อยู่ฝั่ง Georgia Dream ฝ่าย anti ตะวันตกเนี่ยซึ่งถูกมองว่าเป็นคนซึ่งสนิทกับปูติน แต่ว่าไม่ได้เป็นคนของรัสเซีย อีกคนหนึ่งในย่านนั้นก็จะเป็นผู้นำฮังการีวิกเตอร์ออร์บาน ซึ่งวิกเตอร์ออร์บานเป็นตัวอย่างของผู้นำฝั่งอนุรักษ์นิยม anti ตะวันตก pro รัสเซียคนหนึ่งซึ่งก็มาจากการเลือกตั้งอย่างแฟร์ๆที่เป็นที่นิยมของประชาชน ในขณะที่รายงานของ บี บี ซี เขาให้ให้เราทำความรู้จัก แต่ผมเน้นย้ำอีกครั้งว่าคนซึ่งต้องรู้จักจริงๆ คือนายใหญ่แห่งการเมืองของ Georgia บิซินาอิวานิชวิลลี่เกิดที่ Georgia นะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาโดยที่ได้ไปเรียนปริญญาตรีใน Georgia ในในเมืองทิบิลิซีทำโทที่มอสโกนะฮะจบวิศวกรรม นั่นคือนายใหญ่ ส่วนคนที่เป็นประธานาธิบดีของ Georgia ไม่ใช่นายใหญ่ ได้เป็นเพราะว่า Georgia Dream ให้เป็นนะฮะโลกมันกลมมากนะฮะที่ผมพูดถึงนายใหญ่แล้วเขาบังเอิญคนนี้เคยเตะที่แมนซิตี้ <laughs> จากนักฟุตบอลสู่ประธานาธิบดีในชีวิตเจอนายใหญ่มาสองคน <laughs> นั่นคือชีวิตของว่าที่ประธานาธิบดีมิคาเอล คาเวลัชวิลลีมิคาเอล คาเวลัชวิลลีวัย ห้าสิบสาม ปี อดีตสมาชิกรัฐสภาจากพรรครัฐบาล Georgian Dream ซึ่งใช้อำนาจที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ในการปกครองประเทศ เป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวสำหรับตำแหน่งดังกล่าว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสมาชิก สองร้อยยี่สิบสี่ คน จากคณะผู้เลือกตั้งทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า คนของ Georgia ลงคะแนนสนับสนุนเขา ก็ Georgia Dream back แล้วฮะ อดีตสมาชิก Georgia Dream โหงวเฮ้งดูดีนะครับ หน้าตาหล่อเหลานะฮะร่างกายแข็งแรงเคยเป็นนักฟุตบอลด้วยอายุยังไม่มาก ห้าสิบสาม ปี คราวนี้กลุ่มฝ่ายค้านเนี่ยทั้งหมด สี่ กลุ่มเนี่ยนะฮะซึ่งเสียงแตกเลยแพ้เลือกตั้งเนี่ยนะฮะแต่ว่าดันไปโทษรัสเซียเนี่ย ปฏิเสธที่จะยอมรับผลการแต่งตั้ง แล้วก็ตัดสินใจคว่ำบาตรรัฐสภาไปด้วยเลย แล้วฝ่ายชุมนุมเขาบอกว่าผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นไม่โปร่งใส นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับซึ่งมาจาก Georgia Dream เนี่ยนะฮะซึ่งชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยเขากล่าวหาว่าประธานาธิบดีซูราบิชวิลลี่ซึ่งเป็นฝั่งแอนตี้รัสเซียเนี่ยพยายามทำลายผลประโยชน์ของ Georgia พร้อมเน้นย้ำว่าเมื่อวาระการดำรงตำแหน่งของเธอสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เธอจะต้องออกจากตำแหน่งไม่ใช่ยื้ออยู่ต่อแบบนี้นายกรัฐมนตรีของ Georgia เขาบอกว่าเรามีสถาบันรัฐที่แข็งแกร่งมากดังนั้นเราจึงไม่มีปัญหาใดๆในการควบคุมสถานการณ์ให้กลับมาเป็นปกติก็แก๊สน้ำตาสลายชุมนุมตลอดนะครับ Georgia ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐแต่ว่าในระบบใหม่หลังจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยประธานาธิบดีมีอำนาจทางพิธีการมากกว่าเขาโอนอำนาจไปที่สภาซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือ Georgia Dream มาแหละนะฮะการประท้วงต่อต้านพรรค Georgia Dream เริ่มต้นขึ้นทันทีหลังการเลือกตั้งในเดือนตุลาคมหลังทั้งประธานาธิบดีซูราบิชวิลลี่และฝ่ายค้านออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีซูราบิชวิลลี่ได้เรียกร้องต่อประชาชนระหว่างประเทศให้สนับสนุนประชาชนในประเทศ Georgia หลังจากที่การเลือกตั้งเป็นข้อพิพาท ทว่าการประท้วงปะทุขึ้นอย่างเต็มที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากรัฐบาลประกาศชะลอการเจรจาเข้าร่วมสหภาพยุโรปออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งชาว Georgia ส่วนใหญ่สนับสนุนเส้นทางสู่การเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปอย่างท่วมท้นชาว Georgia อย่าไปหนุนมากนะฮะเพราะถ้าคุณไปอยู่ในสหภาพยุโรปเนี่ยแล้วคุณเริ่มใช้เชงเก้นวีซ่าเนี่ยคนไทยที่จะอดไปเที่ยวมันเยอะนะฮะเพราะว่าเชงเก้นวีซ่าเนี่ยเขางกนะฮะแล้วมันวุ่นวายในการขอมันเสียเวลาพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะแล้วคุณเศรษฐาก็ไม่อยู่เป็นนายกแล้วเรื่องโครงการไม่ต้องทำวีซ่าเชงเก้นเนี่ยไม่รู้ว่า อี ยู ยังสนใจหรือไม่วงเล็บเขาไม่เคยสนใจเพราะว่า อี ยู เขาคุยกันเองไม่รู้เรื่องแต่ประเด็นก็คือว่าชาว Georgia ส่วนใหญ่สนับสนุนเส้นทางสู่การเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปซึ่งผมเห็นด้วยในฐานะคน Georgia แต่ว่าไม่เห็นด้วยในฐานะคนไทยเพราะว่าปัจจุบันคนไทยไปเที่ยว Georgia ได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าแต่ถ้าเกิดเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปต้องขอวีซ่าเชงเก้นซึ่งเสียเวลามากแต่ว่าอิวานิชวิลลี่เนี่ยเขายังไม่ผลีผลามแล้วก็เขาจะรีรอเขาจะไม่ได้แบบวิ่งเข้าหาสหภาพยุโรปทันทีทันใดเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาคือ Georgia Dream ไงเขาไม่ใช่ อี ยู หรือ ดี ซี Dream อย่างไรก็ดีการชุมนุมก็มาแรงคราวนี้ผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชาชนเนี่ยนะฮะมีคาอิลคาเวลัชวิลลี่เนี่ยเขามีจุดยืนต่อต้านการทำโฆษณาชวนเชื่อจากฝั่งตะวันตกเขา anti Western propaganda ใน Georgia เขาบอกว่าฝ่ายค้านทำตัวเป็นขบวนการลับที่ห้าที่ถูกชักใยจากต่างประเทศแล้วก็เรียกประธานาธิบดีซูราบิชวิลลี่ว่าเป็นสายลับระดับสูงคือมันตลกตรงไหนรู้ไหมฮะว่ามันมีปัญหาทั้งคู่ฮะมันเป็นความแบบฝ่ายหนึ่งก็จะกล่าวหาว่าอีกฝ่ายเนี่ย back โดยอเมริกากับ อี ยู อีกฝ่ายหนึ่งก็จะกล่าวหาว่าอีกฝ่าย back โดยมอสโกและปูติน แล้วประเทศในยุโรปตะวันออกเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นกับดักนี้นะฮะเมืองไทยอยู่ในกับดักคล้ายๆกันวิธีการแบ่งสองฝ่ายแบบนี้ซึ่งเป็นเป็นอาการที่แบบเสียเวลาประชาชนนะพูดตามตรง เสียเวลาประชาชนเสียเวลาประเทศด้วย คือคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะยุโรปตะวันออกไม่สามารถก้าวพ้น Russian influence ได้และไม่สามารถก้าวพ้นประเด็นว่าโอ้ ยู เอส influence อี ยู influence คือมันเหมือนเป็นการแบบในประเทศอ่ะมันแบ่งแยกแยกร่างกันที่เรื่องนี้ให้ตายก็ก็ยังแยกร่างกันที่เรื่องนี้เลือกตั้งยูเครนทุกรอบอันนี้เป็นคนของอเมริกาอันนี้เป็นคนของรัสเซียเหมือนกัน เป็นลมซึ่งไม่สามารถหลุดพ้นได้ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วถึงเวลาก็ไม่เชื่อมั่นในผลการเลือกตั้งของประเทศตัวเอง คาเวลัชวิลลี่เนี่ยเข้าสู่เวทีการเมืองหลังจากถูกตัดสิทธิ์การลงสมัครเป็นผู้นำสหพันธ์ฟุตบอล Georgia เนื่องจากขาดคุณสมบัติแม้ว่าพรรคของเขาจะลงเลือกตั้งควบคู่ไปกับพรรค Georgia Dream ในการเลือกตั้งเมื่อเดือนตุลาคมแต่บัดนี้พรรคของเขาได้ตัดสินใจที่จะทำงานในรัฐสภาในฐานะฝ่ายค้านที่ไม่สุดโต่งเกินไปเพื่อเข้ามาแทนที่ฝ่ายค้านที่ถูกเรียกว่าเป็นหัวรุนแรงและได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติเอาจริงแล้วเนี่ยประธานาธิบดีคนปัจจุบันเขามองด้วยซ้ำไปว่าฝ่ายชุมนุมเนี่ยเป็นฝ่ายซึ่งได้รับการ back up โดยโลกตะวันตก ซึ่งมาด้วยโฆษณาชวนเชื่อซึ่งไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์แห่งชาติของ Georgia มันมีกฎหมายตัวแทนต่างชาติหรือ Foreign Agent Bill ด้วยนะฮะซึ่งเหมือนกับรัสเซียเลยที่เอาไว้เล่นงาน เอ็น จี โอ เอาไว้เล่นงานสื่อซึ่งได้รับทุนจากต่างประเทศฝ่ายชุมนุมเขาก็เลยมองว่าพวกนี้ Georgia Dream เนี่ยและรวมถึงประธานาธิบดีที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่ง People Power เนี่ยเป็นพวกซึ่งนิยมโมเดลปกครองแบบรัสเซียนี่คือคนที่ผมพูดถึงนะฮะนี่บิซินาอีวานิชวิลลี่เขาเคยทำสหกรณ์นะฮะแต่ว่าสหกรณ์ที่เขาทำเนี่ยมันปฏิบัติหน้าที่เปรียบเสมือนบริษัทเอกชนในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เนี่ยก่อนการย่อยสลายของสหภาพโซเวียตเขาตั้งสหกรณ์แล้วก็เขานำเข้าโทรศัพท์เขาไม่ได้รวยจากโทรศัพท์มือถือแต่เขารวยจากการนำเข้าโทรศัพท์ที่กดปุ่มได้ที่เอาไว้ใช้ในบ้านประเด็นก็คือว่าเขารวยจากสหกรณ์เสร็จแล้วเขาได้เปลี่ยนสหกรณ์เป็นบริษัทเอกชนหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็เข้าไปทำธุรกิจต่อในรัสเซียในยุคซึ่งมีการเขาเรียกว่า privatize state enterprise นะฮะก็คือรัฐวิสาหกิจโดนแปรรูปในรัสเซียเนี่ยแล้วก็ใน Georgia อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เอาบริษัทเอกชนของเขาไปซื้อมาไปประมูลทรัพย์สินของรัฐมาแล้วก็ไปซื้อธุรกิจซึ่งเกี่ยวกับเศษเหล็กแล้วก็เกี่ยวกับการเงินการธนาคารอย่างเงี้ยเขากลายมาเป็นบิ๊กการเงินการธนาคารแล้วก็บิ๊กธุรกิจเหล็กบิ๊กทุกอย่างนะฮะตั้งแต่คอมพิวเตอร์ยัน banking อ่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์สินของเขาทั้งหมดตอนนี้มูลค่าประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์นะฮะคือรวยมากรวยอันดับที่หนึ่งในประเทศ Georgia และเป็นนายใหญ่ของจริงของการเมืองแห่ง Georgia นี่คือบุคคลแห่งปีของรัฐ Georgia เพราะฉะนั้นวิธีโค่น อีวานิชวิลลี่คือการเชื่อมเขาไปถึงผู้นำซึ่งไม่มีความชอบธรรมใน Georgia และนั่นก็คือวลาดิเมียร์ปูติน ยุทธการเชื่อมอีวานิชวิลลี่ไปที่ปูตินเนี่ยมันเป็นยุทธการใหญ่มากที่ไม่สำเร็จเพราะว่าไม่มีใครสั่งให้รัฐประหารพรรค Georgia Dream ไม่มีใครสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค Georgia Dream หรือตัดสิทธิ์อีวานิชวิลลี่แต่ว่ากระบวนการตุลาการพิวัตรในอดีตซึ่งไล่ล่าหาเรื่องเขาเนี่ยมีนะฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อคือเรื่องมันไม่น่าเชื่อมันคล้ายกันมากบิซินาอีวานิชวิลลี่เนี่ยเขาถูกไล่ล่าจนถึงขั้นที่เขาถูกเพิกถอนสัญชาตินะฮะสัญชาติ Georgia เขาถูกเพิกถอนเขาถือสัญชาติอื่นสองสัญชาตินะฮะเขาถือสัญชาติรัสเซียด้วยและเขาถือสัญชาติฝรั่งเศสด้วยเขาโดนไล่ล่าทางกฎหมายในประเทศของตนเองหลังจากที่เขาพ้นจากตำแหน่งเนี่ยแล้วเขาก็ comeback แต่ว่าในช่วงที่เขาถูกไล่ล่าเนี่ยเขาถูกเพิกถอนสัญชาติแต่บิซินาอีวานิชวิลลี่เนี่ยฆ่าไม่ตายฮะคราวนี้ถ้าคุณดูการเมืองในประเทศ Georgia คุณอาจจะถามอยู่ว่าเหตุใดทำไมบิซินาอีวานิชวิลลี่ยังเป็นที่นิยมของฐานเสียงของตนเองอยู่เพราะว่าบิซินาอีวานิชวิลลี่เนี่ยเขาไม่ได้ไปขึ้นกับเผด็จการคนอื่นที่ไหนใดๆเลยรวมทั้งปูตินด้วยเขาปรับนโยบายของเขาให้ไปในทิศทางที่เขาประเมินเป็นไปตามความเหมาะสมเขาไม่ต้องไปนั่งเอาใจทหารด้วยถามว่าบิซินาอีวานิชวิลลี่เจอกับพลังส้มไหมก็เจอแต่ว่าบิซินาอีวานิชวิลลี่ไม่มีกรอบของสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ทำได้ทุกอย่าง สั่งได้หมดแม้กระทั่งประธานาธิบดีอดีตนักฟุตบอลแมนซิตี้ ว่าที่ประธานาธิบดีถ้าถ้าซูราบิชวิลลี่ยอมลงจากตำแหน่งคราวนี้พลังคล้ายๆพลังส้มพลัง international พลังฝ่าย progressive เนี่ยใน Georgia ก็ก็ถ้าจะเปรียบเทียบก็คงจะเหมือนฝ่ายที่ชุมนุมกันอยู่ตอนนี้ นะแต่ว่าสถานการณ์ใน Georgia ก็ก็เป็นเช่นนี้ซึ่งเคยเป็นเหยื่อของการบุกรุกเข้าไปในการทำสงครามของประธานาธิบดีปูตินในอดีตนะฮะมีสารคดีเรื่องนั้นด้วย พรรค Georgia Dream ได้ปฏิเสธอย่างแข็งขันถึงการเชื่อมโยงใดๆกับรัฐบาลรัสเซียแต่การกระทำของพรรคในช่วงที่ผ่านมาได้จุดประเด็นคำถามครั้งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของประเทศกับชาติตะวันตกไม่เพียงแต่การได้กำกับดูแลสถานการณ์ที่นำไปสู่ความแตกแยกระหว่าง Georgia กับสหภาพยุโรปเท่านั้นแต่สหรัฐอเมริกาก็เพิ่งระงับความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อันยากลำบากที่ Georgia เพิ่งได้รับมาทั้งสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาได้ประณามรัฐบาล Georgia ว่ามีการถอยหลังทางด้านประชาธิปไตยตามรายงานขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติมีผู้ถูกควบคุมมากกว่า สี่ร้อยหกสิบ คนทั่วประเทศในจำนวนนี้กว่า สามร้อย คนได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมหรือถูกทรมานด้วยคำว่า No to Russia ถูกพ่นเป็นกราฟฟิตี้ด้วยสีดำขนาดใหญ่บนด้านหน้าของอาคารรัฐสภาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการกล่าวหาว่าการเลือกตั้งเดือนตุลาคมเป็นการปฏิบัติการของรัสเซียอย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดพิสูจน์ถึงการแทรกแซงของรัสเซียแม้ว่ามหาเศรษฐีผู้เป็นเบื้องหลังขับเคลื่อนเบื้องหลังพรรคนี้พรรค Georgia Dream อย่างบิซินา อีวานิชวิลลี่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากธุรกิจธนาคารและเหล็กกล้าในรัสเซียก็จริงและฝ่ายวิจารณ์เชื่อว่าเขายังคงมีสายสัมพันธ์อยู่ที่นั่นใช่ไงแต่มันไม่ได้แปลว่ารัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งไงต่อให้รัสเซียเชียร์ก็เหมือนรัสเซียเชียร์ทรัมป์รอบนู้นน่ะก็ไม่ได้แทรกแซงคือไม่ได้แทรกแซงโดยที่มีผลต่อการใช้สิทธิ์หรือนับคะแนนนะฮะนั่นคือการแทรกแซง การแทรกแซงการเลือกตั้งที่มีผลต่อการใช้สิทธิ์และการนับคะแนนจริงๆอ่ะยัดหีบเลยอ่ะมันต้องอยู่ในประเทศถึงจะทำได้ไม่งั้นมันก็เป็นการแทรกแซงที่เป็นการปฏิบัติการเชิงข้อมูลข่าวสารในโซเชียล